กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม ส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลับบ้านค่ะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ เจ้าหน้าที่ทหารจากหมวดเสนารักษ์เฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ร่วมกันกับโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา ได้ดำเนินการรับส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เข้ารับการรักษาตัวโดยทีมแพทย์โรงพยาบาล ซึ่งตอนนี้รักษาหายแล้วนะคะ แล้วก็จะต้องกลับไปกักตัวต่อที่บ้าน ซึ่งอยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ยสองราย โดยทางหน่วยเจ้าหน้าที่ทหารก็ได้นำรถมารับถึงหน้าโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็พาไปส่งกักตัวต่อที่บ้าน ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ ทางหน่วยได้จัดชุดเคลื่อนย้ายจากหมวดเสนารักษ์เฉพาะกิจนำส่งผู้ป่วย แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อมาคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ไม่มียานพาหนะ ต้องการที่จะกลับบ้านนะคะ เพื่อเป็นการลดภาระสาธารณสุข และบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ